อ่ะสิงหาคมนี้เตรียมงานใหญ่อีกงานหนึ่ง เรียกว่างานนี้ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะ นายกรัฐมนตรีเปิดเทศกาลดนตรีระดับโลก SUMMER SONIC BANGKOK 2024 วันที่ 24-25 สิงหาคม 2567 มุ่งพัฒนาไทยนะคะเป็น World Event Destination Landmark สำคัญแห่งโลกดนตรี เมื่อวานนี้ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ท่านเป็นประธานในงานแถลงข่าว งานเทศกาลดนตรีระดับโลก SUMMER SONIC BANGKOK 2024 พร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นายนิชิโอกะ ทัตสึชิ อุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีนายนาโอกิชิมิสุ ผู้ก่อตั้ง Summer Sonic ด้วย ด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่า นายกรัฐมนตรียินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic จะมาจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ภายใต้ชื่อว่า SUMMER SONIC BANGKOK 2024 ระหว่างวันที่ 24-25 สิงหาคมนี้ ซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการนอกประเทศญี่ปุ่น ตอบรับการเป็น Tourism Hub ตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ที่ได้ประกาศไว้นะคะ พร้อมกับกล่าวขอบคุณผู้ก่อตั้ง Summer Sonic และรัฐบาลญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของไทยสำหรับการจัดงานเทศกาลดนตรีดังกล่าวด้วย คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ Summer Sonic ครั้งนี้จะเป็นโอกาสสำคัญนะคะสำหรับศิลปินไทยที่มีหัวใจรักดนตรี สอดแทรกความเป็นไทยแสดงออกไปให้ชาวโลกรับรู้ รวมทั้งสร้างให้ไทยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ ในโลกดนตรี โดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนงาน Summer Sonic Bangkok 2024 ให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทย แล้วก็ให้กลายเป็นบ้านหลังที่ 2 อันอบอุ่น พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ศิลปินและผู้เข้าร่วมงานทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่จะมาร่วมเป็นส่วนร่วมในการผลักดันงานเทศกาลดนตรีให้ประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างความทรงจำที่ดีให้แก่ทุกคนนะคะที่มาร่วมงาน ทั้งนี้ใครสนใจก็เข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Summer Sonic Bangkok นั่นเองค่ะ
ครับผมไปมีข้อมูลของ Summer Sonic เป็น First Line Up หรือว่าเป็น Line Up ชุดแรกแล้วนะครับสำหรับนะฮะคือ
ค่ะ
Summer Sonic เนี่ยนะครับก็คือคำว่า Summer คือหน้าร้อนนะฮะแต่ว่าสำหรับในประเทศไทยเนี่ยก็คือจะจัดช่วงหน้าฝนนะครับ
อืม
อันนี้เข้าใจก่อนนะครับ ซึ่ง จะจัดนะครับวันที่ 24 25 สิงหาคม
ค่ะ
ปีนี้นะครับปี 67 2 วันนะครับ ที่ Impact Challenger Hall 1-3 นะครับ ส่วนผังการแสดงราคาบัตรอันนี้เนี่ยต้องไปตามกันเพิ่มเติม คือตอนนี้รู้วันและสถานที่ แล้วก็มีเขาบอกว่าเป็น 2 เวทีสุดยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีline up ศิลปินมาตอนนี้เนี่ยเป็นชุดแรกแล้วนะครับ ผมขอพูดชื่อที่คนไทยรู้จักแล้วกัน
ค่ะ
Violet Wautier อันนี้มาแน่ๆนะครับเพราะว่า line up นี้
อืม
แล้วก็ Body Slam โดยจะมี Special Guest ก็คือ Baby Metal แล้วก็คุณ Golf Fucking Hero ซึ่งทั้ง Body Slam นะครับ Fucking Hero แล้วก็ Baby Metal เนี่ยเพิ่งจะออกซิงเกิลด้วยกันนะครับผมถ้าจะไม่ผิดชื่อว่า Leave It Alone ก็เป็นซิงเกิลที่ร็อกหนักแน่นแล้วก็มี
อืม
sound อิเล็กทรอนิกส์ด้วย ทั้งวันนี้เนี่ยก็จะมาแสดงที่งาน Summer Sonic นะฮะ นอกจากนี้ยังมีศิลปินต่างชาติทั้ง Bright นะครับ ทั้ง Nothing But Thieves แล้วก็ Henry Moody ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครเป็นคนชื่นชอบงาน
คอดนตรี
สาย คอนเสิร์ตสายปาร์ตี้แบบนี้เนี่ยก็วันที่
อืม
24 สิงหาคมนะฮะ แต่ว่าเรื่องบัตรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีว่าจะยังไง เพราะตอนนี้เนี่ยประกาศมาเพิ่มเติมหลังจากที่มีการประกาศจากท่านนายกมาเมื่อวานนั่นเองนะครับ
ค่ะ